นี่ครับธูปเดี๋ยวแยกธูปเป็นห้าดอกกับเก้าดอกนะครับ ไปเดี๋ยวเชิญฝั่งนี้เลยครับ ห้าดอกจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับเก้าดอกจะอยู่ฝั่งซ้ายมือแบ่งกันไหว้ก็ได้ครับ ขึ้นได้เลยไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ
รูปให้ด้วยนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวถ่ายก่อนเลยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรูปเดี๋ยวส่งให้
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
โอเค มาเดี๋ยวถ่ายสองคนนะครับ เดี๋ยวมองกล้องนะครับผม โอเคครับ หนึ่งสองครับ หนึ่งสองอ่ะ ที่เหลือเข้าได้เลยครับ
มาเดี๋ยวผมไปให้ให้
เดี๋ยวถ่ายให้เอากล้องมาฝั่งนี้ก็ได้ครับ โอเคครับ
มาตรงนี้
โอเค เดี๋ยวมองกล้องนะครับ หนึ่งสองครับ หนึ่งสอง ดอกไม้ที่เตรียมให้วันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะครับ ก็เป็นชื่อที่เป็นมงคลแทนความเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ กุญแจเนี่ย ผมให้ไปก็จะมีอยู่สองดอกนะครับ ซึ่งตัวกุญแจตัวเนี้ยอย่าทำหายนะครับ ดูแลดีๆ เพราะว่าเขาจะมีพวกชิปอยู่นะครับ เนี่ย ก็จะเป็นตัวเนี้ย เลขตัวนี้ก็อย่าทำหายนะครับ เอาไว้ ในกรณีที่กุญแจหายต้องใช้ตัวเลขตัวนี้อ้างอิงในการขอกุญแจใหม่
ตัว สีแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่นี่นี่
โอ้
แผ่นแผ่นที่เป็นอลูมิเนียมเล็กๆเนี่ยครับเนี่ย
โอ้โอ้แผ่นนี้
ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเขาจะมีสัญญาณการขโมยด้วย ถ้ากดล็อกรถด้วยรีโมทปุ๊บนะครับ แล้วทีนี้ เวลาเปิดประตูเนี่ยไม่ได้เปิดด้วยรีโมทนะครับ อาจจะใช้กุญแจไขอย่างเงี้ยรถเขาก็จะร้อง เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยครับ
ต้องใช้รีโมท
ต้องใช้รีโมทเปิดครับ ก็คือถ้าเขาร้องเนี่ยใช้กุญแจไขหรือว่าใช้รีโมท ปลดล็อกก็ได้ เดี๋ยวเขาหยุด ครับ โอเค เดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะครับมา เดี๋ยวเข้าไปนั่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปให้ตรงนู้น ครับ ดอกดาวเรืองนะครับ วันนี้วันดีนะครับ อธิษฐานเลยนะครับ จ่ายเงินไปวันนี้ก็หลักล้านกันเนาะก็ให้ได้เมื่อคืนนะครับร้อยล้านเลยนะงวดนี้
สาธุ
ครับอธิษฐานเสร็จแล้วนะครับ ช่อดอกไม้ก็วางไว้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวพวงก็แขวนตรงนี้เลยก็ได้ แต่ทีเนี้ยขันห้าของลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็เอาตามที่ลูกค้าสะดวกเลยว่าลูกค้าจะไว้ตรงไหนนะครับผม
ใส่ถุง
ไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวเอาเอาถุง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 เมื่อกี้ไหมถุงเงินมือใส่ใส่นี่ไว้
ไม่ต้องรีบครับมีเวลา
ถึงเนาะ ยิงยิงสูงขนาด
ถุงถุงยางเมื่อกี้เลย
สิบสองล้าน
เออนั่นแหละถุงยางเมื่อกี้เอาใส่นี่เอาเอาถุงใส่
ลุงอยู่ตรงไหนไปเก็บก่อนกลับ
ก็นั่นแหละนี่แหละจะเก็บเข้าก่อน
เออเป็นหยังหมายไปก่อน
อันนี้ป่ะ อ๋อ คุณดู
เก็บเข้าก่อน
ไปไว้ในเก๊ะก็ได้
เดี๋ยวผมเอาไว้ให้ครับไม่เป็นไร
เอาใส่ถุง
คือมัน
นี่
หนูเอาใส่นี่ก็ได้
อันนี้ก็ได้ยืด
เอาถุงก็เอาเก็บไปเอาไป
ไม่ได้
เอาใส่ที่บ้าน
ลูกไปข้างหลังอะไรแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องออก
ไปข้างหน้าข้างหลัง
นี่มีซ่อมเสียงอย่างนี้ นะ
ยืนไป
โอเคผ่านเดี๋ยวผมแล้วก็ตัวเติมน้ำมันนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็จะเป็นฝากระโปรงน้ำมันนะครับเติมได้ทั้งหมดเลยที่เป็นดีเซลไม่ว่าจะเป็น บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ สามารถเติมได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยสามารถปรับได้นะครับถ้าลูกค้าต้องการปรับก็จะมีด้านล่างตัวนี้ครับเนี่ย ต้องดึงออกก่อนแล้วก็ตัว cruise control เคยใช้ไหมครับ ถ้าตัวนี้เขาจะมี cruise control อยู่
ครับ
เวลาที่จะใช้อะครับตัวนี้เขาจะเห็นตัวนี้ไหมครับเนี่ย ฝั่งนี้
ทุกคนตัว
ครับ ก็คือถ้าเรากดขับไปสักประมาณสัก สมมติแปดสิบนะครับ เราต้องการล็อกความเร็วเนาะก็กดด้านบนตัวนี้ไว้ครั้งหนึ่ง นะครับ ก็พอครบแปดสิบปุ๊บเราก็มากดเซตด้านล่างตัวนี้ เขาก็จะควบคุมความเร็วไว้ที่แปดสิบ ครับแค่นั้นแหละและทีนี้ถ้าต้องการเพิ่มใช่ไหมครับเขาก็จะมีสวิตช์ตรงเนี้ย ด้านบนคือเพิ่มด้านล่างก็คือลด ถ้าเรากดค้างใช่ไหมครับเขาจะเพิ่มความเร็วเป็นห้ากิโลเมตรสิบกิโลเมตร อ่าคือเพิ่มครั้งละห้านะครับห้าสิบ
ครับ
สิบห้ายี่สิบแต่ถ้ากดครั้งหนึ่งแล้วปล่อยอย่างเงี้ยก็จะเพิ่มครั้งละหนึ่ง
ครับ อืม
ครับแต่ถ้าไม่ต้องการใช้ก็ กด cancel หรือว่ากดตัวนี้ปิดก็ได้ ครับแล้วก็ในส่วนของตัว
ปิดบอกว่าจะปิด
เกียร์ตัวนี้เคยใช้ไหมครับตัวนี้มันจะเป็นหกเกียร์
อะไรนะอ๋อ
หกเกียร์ตะมิน
ครับ
ครับ
ใช้เคยใช้อยู่
เคยใช้เคยใช้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว
คืนอันคืนอันนี้อันนี้งะเงื้องหน้าเงื้องหลัง
เออ เผื่อคนข้างหลัง
อ่ะลองปรับไปกันเด็กก็
เออตัวนี้มีแอร์ของคอยมันบ่มีแอร์
เดี๋ยวค้นหาอีกรอบหนึ่ง
อ่า
โยกขึ้นโยกลงอันนี้โยกลงกดโยกขึ้น
ก็ยังว่ารุ่นใหม่ๆมันก็มีจังซี่
เออมันก็จะขึ้นสิ
เอาแล้วเครื่องเครื่องติดยังนี่
ยังยัง
ยัง
เอาในขา
กำลังว่าได้
อ่าเห็นหรือยังครับ
ตอนนี้
เดี๋ยวยังไม่กด
เข้าหน้าจอใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ก็คือเวลาที่เดินทางใช่ไหมครับต้องการดู
แมน
แผนที่ตัวใหญ่จากหน้าจอก็ดูได้จากตัวนี้เลย
ดูตรงนี้เลย
อย่างเช่นเวลาไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนแชร์ location มาให้เราก็เปิดแผนที่จากตัวนี้แหละ แต่ถ้าเราเชื่อมต่อกับหน้าจอแล้วเขาก็จะขึ้นแผนที่ตัวนี้ให้
อืม
เชื่อมต่อโดยอัตโนมัติครับ
อืม
นั่นแหละแอร์ได้อยู่เนาะ
ได้นะได้ได้
ครับโอเคเดี๋ยวผมไปเอาใบเสร็จมาให้นะครับผม อ่าลูกค้าจะออกสี่สิบโมงสิบโมงเช้านะครับสิบโมงสี่สิบเก้า ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักสี่สิบสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด สี่สิบแปดแล้วเตรียม
แปดแล้ว
รับราชการทั้งบ้านเลยบ้านนี้ ลูกค้ามาจองไว้ตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับเจ็ดมิถุนาคันนี้ วันนั้นเป็นวันดี เซเว่นก็เปิด ลูกค้าก็เลยโอ้โหวันนี้วันดีต้องจองละนะครับแล้วก็มารับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้แหละ และลูกค้าก็อารมณ์ดีมากเลยตอนเราพาทดลองขับลูกค้าก็บอกว่าเออพอดีแหละแถวบ้านเขา กำลังตึงเครียดชายแดนถ้าเขา สู้รบกันขึ้นมาเราจะได้มีรถใหม่เราจะได้หนีทันหนีไว <laughs> แต่จริงก็ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นนะครับ ผมโอ้ออกแล้วออกแล้ว ครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีการเปลี่ยนตัวผู้ขับขี่นะครับ เดี๋ยวส่งรูปให้นะครับ ครับ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เองแก็บกลับกับเขา
เดี๋ยวส่งรูปให้นะครับ
พร้อมค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมขอบคุณนะครับ